ฮัลโหลทุกคนวันหวานจะบอกว่าวันนี้ออร์แลนโดเข้าฟอร์ม กรี๊ดใครที่ตื่นมาดู Orlando Valkyries บุกตบ Grand Rapids Rise บอกเลยว่าคุ้มค่าไฟมากแม่ จบสกอร์ 3-0 แบบสับแบบใหม่ แต่ขอโทษ นี่ไม่ใช่ 3-0 แบบเดินเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์นะจ๊ะ แต่มันคือสงครามประสาทล้วนๆ สกอร์เบียดกันทุกเซต 25-23 27-25 แล้วพีคสุดคือเซต 3 ลากไป 31-29 โอ้ย deuce กันจนกรรมการจะเป็นลม MVP มงลงหัวใครต้องชีคอมบี้เท่านั้น บริทานีอาเบอร์ครอมบี้วันนี้คือร่างทองประทับร่าง นางแบกทีมจนหลังแทบหัก กดไปคนเดียว 23 แต้มจุกๆ ใน 3 เซต คือตบหายตบหายเหมือนโกรธบอลมาจากไหน ยอมใจแม่จริงๆ ฟาดปังๆ ไม่สนลูกใคร งานดีงานละเอียดต้องยกให้ชมพู่พรพรรณ วันนี้เธอคือเซตเตอร์ตัวแม่ สถิติมันฟ้องว่า dig น้อย แปลว่าอะไร แปลว่าชีไม่ต้องวิ่งเป็นเทศบาลตามเก็บขยะจ้า เพื่อนเปิดบอลแรกช่ำๆ ชีเลยยืนสวยๆ ปั้นเกมรุก ถวายพานให้เพื่อนทุบจนพื้นแตก แล้วความพีคคือผู้แอบร้ายนะทำเองไป 4 แต้ม งงมากนี่มือตบหรือมือเซต จังหวะสองล่องหน จังหวะบล็อกคือมาครบ คู่แข่งงงตาแตก คู่หูเดสตินีชมพู่ X Looper มีเรื่องขนลุก สถิติเสิร์ฟเจผู้กับชีลูเปอร์คือ Copy Paste เป๊ะเวอร์ เสิร์ฟ 13 เสีย 2 เท่ากันเดะ นัดกันมาปะเนี่ย เคมีเข้ากันเบอร์นี้ ทีมเวิร์คคือที่ จุดจบสายแข็ง เซต 3 ในตำนาน ใครใจไม่แข็งห้ามดูรีเพลย์เซต 3 deuce มาราธอน 31-29 แต่ทีเด็ดคือกำแพงบล็อกจะสาว ช่วงสำคัญ Valkyries บล็อกรัวๆ ปิดตายเจ้าบ้านคาบ้านไปเลย สะใจเวอร์ สรุป วันนี้ Orlando Valkyries คือตัวมารดาที่แท้ true ครบเครื่อง ตบหนัก บล็อกแน่น เซตเหนือ ใครไม่ได้ดูแมตช์นี้คือพลาดมาก จบการรายงานจ้า